ล้ำไปอีกขั้น BYD ทำชิปของตัวเอง ลดต้นทุน เตรียมบุกตลาดรถไร้คนขับ ท้าชนกับเทสลาหากพูดถึงค่ายรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกหลายคนก็นึกถึง BYD ไม่ใช่เทสลาแล้วนะครับ ด้วย BYD นะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก เพราะผลิตเองตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแบตเตอรี่ยังรถยนต์ เหลือแค่ชิปเซ็ตยังไม่ได้ทำล่าสุดนะ BYD ทำชิปของตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะเขาใช้ชิปของผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็น NVIDIA หรือ Horizon Robotics ครับแน่นอนนะการที่เราไปเอาของคนอื่นมา ราคาต้นทุนมันแพงกว่าทำเองอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่ทำชิปเองเพื่อลดต้นทุนอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างเทคโนโลยีของตัวเองนะ อันนี้คือสิ่งที่ BYD มองว่าพี่ใหญ่อย่างเทสลาทำได้ทำไมเขาจะทำไม่ได้ เพราะวันนี้เราเห็นว่า Tesla ไปเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของ เอ ไอ ขับเคลื่อนอัตโนมัติแล้ว ซึ่งหากมองที่ผ่านมา BYD ไม่ได้เน้นเรื่องของความ smart ความฉลาดสักเท่าไหร่นักนะจะเน้นเรื่องของรถไฟฟ้าที่ทำราคาเข้าถึงได้ง่าย แต่วันนี้นะ BYD มองว่านี่คือทิศทางที่จะไปต่อก็คือทำรถไร้คนขับท้าชนรถ Tesla เลยอีกหน่อย Tesla อาจจะอยู่ยากต้องไปติดตามกันต่อไป